สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องอักษรไทยไขขานนะคะ ซึ่งบทที่1นี้นักเรียนได้เรียนแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังจำได้หรือบางคนอาจจะลืมไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนนะคะ โดยเริ่มที่ เนื้อเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ ซึ่งสวัสดีเพื่อนใหม่นี้เป็นเนื้อเรื่องของการเปิดภาคเรียนที่1วันแรกนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดภาคเรียนที่1บางคนอาจจะ รู้จักเพื่อนบ้างแล้ว หรืออาจจะมีเพื่อนใหม่ที่เรายังไม่รู้จัก แล้วก็คุณครูประจำชั้นคนใหม่ที่นักเรียนยังไม่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่นักเรียนทักทายเพื่อนหรือทักทายคุณครูนะคะ เราก็จะทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพนั่นเอง นักเรียนอยากจะรู้จักชื่อเพื่อนนะคะ นักเรียนก็อาจจะทักทายเพื่อนโดยการแนะนำชื่อตัวเองก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อนันทา เธอชื่ออะไรหรอจ๊ะ ค่ะ เราก็แนะนำชื่อตัวเราเองก่อน แล้วก็ค่อยถามเพื่อนนะคะ ว่าเพื่อนชื่ออะไร นะคะ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แล้วก็ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ในที่นี้คุณครูจะไม่พานักเรียนอ่านแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอ่านหลายรอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนแบบคร่าวๆนะคะ ต่อไปเป็น คำศัพท์น่ารู้นะคะ อันนี้นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ คำที่หนึ่งคือ ครูประจำชั้น ทักทาย แนะนำ เพื่อนสนิท เพื่อนใหม่ ภาคเรียน มิตรภาพ ยิ้มแย้ม สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์น่ารู้ของบทที่1 ต่อไปค่ะ คำและความหมายของคำนะคะ คำว่าทักทาย อ่านว่าทักทายนะคะ หมายถึงการไต่ถามถึงความเป็นอยู่นะคะ ว่าเพื่อนมีความสุขหรือว่ามีความทุกข์อะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ต่อไปคำว่าแนะนำ เป็นการชี้แจงให้ทำหรือปฏิบัติตาม ต่อไปนะคะ ภาคเรียนก็คือช่วงเวลาที่สถานศึกษาเปิดทำการสอนนะคะ 1 ปีการศึกษาจะมี 2 ภาคเรียนด้วยกันนะคะ คำต่อไปคือ มิตรภาพ ความเป็นเพื่อนรัก นะคะ ต่อไป ยิ้มแย้ม คือยิ้มอย่างชื่นบานนะคะ คำสุดท้าย สวัสดี เป็นคำทักทายหรือพูดขึ้นเมื่อพบกันหรือจากกันนั่นเองนะคะ ต่อไป หลักภาษาน่ารู้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอักษรไทย ซึ่งอักษรไทย จะมี 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่ 1 คือพยัญชนะ ชนิดที่ 2 คือสระ ชนิดที่ 3 คือวรรณยุกต์ ชนิดที่ 4 คือตัวเลขไทยนะคะ ก็อักษรไทยคือเป็นตัวหนังสือที่ใช้ในภาษาไทย แล้วก็ เราได้สร้างขึ้นนะคะ ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นอักษรไทยของเราเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะอนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ เราไปดูชนิดที่ 1 กันเลยค่ะ คือ พยัญชนะ พยัญชนะไทยนะคะ มี 44 ตัวด้วยกัน ตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเชื่อว่าหลายคน รู้แล้วนะคะว่า ตัวพยัญชนะที่ 1 คือตัวกอไก่ออกเสียงว่ากอ ขอไข่ออกเสียงว่าขอนะคะ อันนี้เราเรียนมาแล้ว ซึ่งพยัญชนะไทยของเรานะคะ ได้แบ่งออกเป็นอักษร 3 หมู่นั่นเองนะคะ มีอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ใครจำได้เอ่ยว่าเรามีเทคนิคในการจำว่าอย่างไรบ้าง ค่ะ เราก็มีเทคนิคในการจำคือ ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะคำว่าไก่ก็คือกอไก่ จิกคือจอจาน เด็กก็คือดอเด็กนะคะ นักเรียนสังเกตว่าคุณครูจะพูดเด็กตายซ้ำกันไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง เพราะว่าที่ออกเสียงดอนะคะ มี2ตัวคือดอเด็กกับดอชฎา คำว่าตาย ก็คือมีตอเต่ากับตอปะตักนั่นเองนะคะ บนคือบอใบไม้ ปากคือปอปลา โอ่งก็คือออ่างนั่นเองนะคะเราจำว่า ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัวด้วยกันนะคะ เราก็มีเทคนิคในการจำก็คือ อะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สารให้ฉัน ผีคือผอผึ้ง ฝาก ปอป๋า ถุง ถุงจะมี2ตัวนะคะที่ออกเสียงเป็นถอ คือถอถุงกับถอฐาน ต่อไปข้าวก็จะมี2ตัวนะคะคือขอไข่กับขอขวด ต่อไปคำว่าสารนะคะสารก็จะมี3ตัวด้วยกันคือสอเสือ สอสลา แล้วก็สอฤษีนะคะให้หอหีบ ส่วนคำว่าฉันก็คือชอฉิงนั่นเองนะคะที่เหลือ24ตัวจะเป็นอักษรต่ำหมดเลยเพราะฉะนั้น อักษรต่ำนักเรียนก็ยังไม่ต้องจำก็ได้นะคะให้นักเรียนจำอักษรกลางกับอักษรสูงให้ได้ก่อนนะคะพอนักเรียนจำได้แล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าที่เหลือคืออักษรต่ำนั่นเองนะคะ ต่อไปคุณครูมีตัวอย่างข้อสอบให้นักเรียนดูนะคะข้อนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าง่ายมากเลยไปดูกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวใดออกเสียงซ้ำกัน ก็คือพยัญชนะตัวใดที่มีเสียงซ้ำกันนะคะกอไก่ผอผึ้งออกเสียงว่าผอ ฝอฝาออกเสียงว่าฝอ พอพานออกเสียงว่าพอ ฟอฟันออกเสียงว่าฟอนะคะ มาดูขอไข่ค่ะ สอสลาออกเสียงว่าสอ สอฤษีก็ออกเสียงว่าสอ สอเสือก็ออกเสียงว่าสอ คอควายกอไก่ออกเสียงว่ากอ ขอไข่ออกเสียงว่าขอ คอควายออกเสียงว่าคอ นักเรียนตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะข้อขอไข่เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องของชนิดที่2นะคะก็คือสระในภาษาไทยนั่นเองนะคะสระเพราะฉะนั้น หลายคนก็ อาจจะจำสระได้แล้วหรือหลายคนอาจจะยังจำไม่ได้นักเรียนก็ต้องไป ฝึกดูสระนะคะแล้วก็แยกสระให้ได้ว่าสระอะไรเป็นเสียงสั้นสระไหนเป็นเสียงยาวนะคะถ้านักเรียนจำสระไม่ได้นักเรียนก็จะอ่านหนังสือไม่คล่องนะคะอย่างเช่น อันนี้คือสระอะไรคะ คือสระอะสระอะเสียงสั้นหรือเสียงยาวเอ่ย สระอะเราออกเสียงไปยังไงคะ เราออกเสียงสั้นนะคะเพราะฉะนั้นสระอะเป็นสระเสียงสั้น ต่อไปสระอา สระอา เป็นยังไงคะ ลากเสียงยาวไหม ลากเสียงยาว เพราะฉะนั้นก็เป็นสระเสียงยาว ต่อไปสระอิ เป็นยังไงคะ เสียงสั้นหรือเสียงยาว เป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระอี เป็นสระเสียงยาวนั่นเองนะคะ นักเรียนก็สังเกตเวลาเราลากเสียงสระอุอย่างเงี้ย เราออกเสียงสั้นๆก็เป็นสระเสียงสั้น ต่อไปสระอู ลากเสียงยาวก็เป็นสระเสียงยาวนั่นเองนะคะ ต่อไปชนิดที่3ก็คือวรรณยุกต์ วรรณยุกต์จะมี4รูป5เสียงด้วยกันนะคะ 4รูปก็คือมีรูปไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานะคะ แต่ทำไมมี5เสียง 5เสียงอีก1เสียงเพิ่มขึ้นมาคือเสียงสามัญ เพราะว่าคำในภาษาไทยบางคำที่ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ถ้าไม่มีวรรณยุกต์จะอยู่ตรงเสียงสามัญ ยกตัวอย่างเช่น กอากา คำว่ากาไม่มีวรรณยุกต์เลย เพราะฉะนั้นคำว่ากาจะอยู่ที่เสียงสามัญนะคะ แล้วก็มีเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา วรรณยุกต์นะคะจะเขียนไว้บนพยัญชนะต้น อย่างเช่นคำว่ายุ่ง คำว่าโต๊ะ คำว่าโอ เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าคำใดมีพยัญชนะต้น2ตัว ให้นักเรียนเขียนวรรณยุกต์ไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสร้าง มีพยัญชนะต้น2ตัวคือ สอเสือกับรอเรือนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนวรรณยุกต์ไว้บนตัวที่2ก็คือตัวรอเรือนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าไหล พยัญชนะต้นก็2ตัวคือหอหีบกับลอลิง เพราะฉะนั้นจะใส่ไม้เอกตรงตัวที่2ก็คือให้ตรงกับตัวลอลิงนั่นเอง ต่อไปชนิดที่4ก็คือ ตัวเลขไทย ตัวเลขไทยก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนจริงนะคะ มีอยู่10ตัวด้วยกันก็คือเลข0ถึงเลข9นะคะ บางคนอาจจะชอบเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ แต่ว่าในวิชาภาษาไทยคุณครูก็อยากให้นักเรียนเขียนตัวเลขไทยนะคะ เพื่ออนุรักษ์ตัวเลขไทยของเราให้สืบต่อไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูมี ข้อสังเกตนะคะ ถ้าเลข1อยู่ท้ายจำนวนตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปนะคะ เราจะอ่านว่าเอ็ด ยกตัวอย่างเช่น เนี่ยค่ะ เลข1 2ตัวอ่านว่า11นะคะ เราจะไม่อ่านว่า11เราจะอ่านว่า11ต่อไปเลข101อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า 101 นั่นเอง ทีนี้คุณครูถามว่า 1001 จะอ่านว่าอย่างไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านว่า 1001 นั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลงท้ายด้วย 1 แต่เราจะออกเสียงว่าเอ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้หัวข้อต่อไปก็คือการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ การพูดเป็นทักษะการสื่อสารที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ถ้าเราไม่พูดมันก็จะ สื่อสารกันยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ควรพูดเพื่อที่จะสื่อสารให้เข้าใจตรงกันนะคะ ข้อที่ 1 เป็นการพูดทักทายนะคะ การพูดทักทายเราควรจะพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เป็นการพูดแนะนำตัวเองนะคะ ผู้ชายก็สวัสดีครับ เราแนะนำตัวเองก่อนว่าเราชื่ออะไรนะคะ ถ้าเราอยากรู้จักเพื่อน เราค่อยถามเพื่อนว่าเพื่อนชื่ออะไร ก็ควรที่จะใช้ถ้อยคำที่สุภาพเช่นกันนะคะ ข้อที่ 3 การพูดสนทนาโต้ตอบนะคะ ควรจะพูดตั้งแต่บุคคล 2 คนขึ้นไปนะคะ โดยใช้ภาษาที่สุภาพไม่พูดห้วนหรือใช้คำหยาบ นักเรียนไม่ควรพูดอยู่แต่ฝ่ายเดียว ควรเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้พูดด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ควรพูดโอ้อวดหรือพูดทับถมคนอื่นนะคะ การพูดสนทนาโต้ตอบนะคะ อย่าลืมว่าต้องมีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ เราไม่พูดอยู่คนเดียวนะคะ จะต้องพูดกับคน2คนขึ้นไปนั่นเอง ข้อที่4นะคะ การพูดขอร้อง และการพูดขอความช่วยเหลือนะคะ ส่วนใหญ่เราจะนิยมใช้อยู่3คำด้วยกันนะคะ มีคำว่าช่วย คำว่าโปรด หรือคำว่ากรุณานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ได้โปรดหยิบดินสอให้ฉันหน่อยนะคะ แสดงถึงการขอร้องให้เพื่อนช่วยหยิบดินสอให้เรา หรือ พี่คะ กรุณาเปิดพัดลมให้หนูหน่อยค่ะ อันนี้คือเราขอร้องให้พี่ช่วยเปิดพัดลมให้นะคะ แต่ใช้ ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามักจะใช้คำว่าช่วย คำว่าโปรด หรือคำว่ากรุณานะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เป็นการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องที่เราได้ฟังมา ได้อ่านหรือได้ดูนะคะ โดยแสดงความคิดเห็นตามความเป็นจริงที่เรารู้นะคะ แล้วก็ไม่ลำเอียงเข้าข้างผู้ใดผู้หนึ่ง พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ แล้วก็มีมารยาทในการพูดนะคะ ข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ การพูดเล่าเรื่อง การพูดเล่าเรื่องนะคะ นักเรียนจะต้องมีการเตรียมตัวในการพูด อาจจะพูดเกี่ยวกับ ประสบการณ์ที่นักเรียนเคย ได้ รู้มาหรือว่าเป็นประสบการณ์ของนักเรียนเอง หรือว่าจะเป็นการเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังก็ได้นะคะ นักเรียนจะต้องมีการเตรียมตัวมา ไม่ใช่ไปเปิดหนังสืออ่านให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนนะคะ อันนี้ไม่ใช่การเล่าเรื่อง เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องก็คือจะต้อง เล่าจากประสบการณ์ที่นักเรียนได้เจอมาเลยนะคะ ก็ขณะที่นักเรียนพูดนะคะ ไม่ควรพูดเรื่องอื่นๆแทรกเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะทำให้ผู้ฟังสับสนได้ แล้วก็เราอาจจะแสดงความคิดเห็นของตนเองประกอบการเล่าเรื่องเมื่อจบแล้วนะคะ หัวข้อสุดท้ายจะเป็นมารยาทของการพูดนะคะ ข้อที่1เลยใช้น้ำเสียงนุ่มนวลไม่พูดจากระโชกโฮกฮากนะคะ กระโชกโฮกฮากก็คือไม่กระชากเสียงหรือว่าไม่พูดกระแทกเสียงดังนั่นเอง ข้อ2ใช้ถ้อยคำสุภาพไพเราะเหมาะสมแก่กาลเทศะนะคะคำว่ากาลเทศะก็หมายถึงเหมาะสมแก่เวลาและสถานที่นั่นเองนะคะ ไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่นะคะ กล่าวคำขอโทษเมื่อพูดผิด ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมขณะพูดนะคะ เช่น หาว เรอ หรือว่าแลบลิ้น ต่อไปนะคะ ไม่ควรพูดในขณะที่มีอาหารอยู่ในปากนะคะ และไม่ควรพูดข้ามศีรษะผู้อื่น และสุดท้ายนะคะ ใช้คำลงท้ายในการพูดให้เหมาะสม เช่น เด็กผู้หญิงก็ลงท้ายด้วยคำว่าคะ ค่ะ เด็กผู้ชายก็ลงท้ายด้วยคำว่าครับนะคะ อันนี้คือเป็นเนื้อหาบทที่1ที่ เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปดูแบบทดสอบท้ายบทที่1นะคะ ข้อที่1 รูปอะไรคะ เป็นรูปปลาบวกกับสระ อู เขียนได้อย่างไรนะคะ สระอู เราควรจะเขียนอยู่ด้านล่างหรือว่าด้านบนคะ เราเขียนอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าปออูปู ข้อที่ถูกคือข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2 พอพาน ฟอฟัน ต่อไปตัวอะไรเอ่ย พยัญชนะอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็มอม้า ยอยักษ์ เขาถามว่าพยัญชนะใดควรเติมในช่องว่าง คือตัวอะไรคะ พอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง ต่อไปก็พอสำเภากลางใบนะคะ ข้อกอไก่นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 พยัญชนะใดในไตรยางศ์อยู่หมู่เดียวกับจอจานนะคะคำว่าไตรยางศ์นั่นก็คืออักษร3หมู่นั่นเองที่คุณครูพานักเรียนได้ทบทวนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ดูซิว่าจอจานอยู่อักษรอะไรเอ่ย ใครจำได้ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอักษรกลาง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่ากอไก่ขอไข่คอควาย พยัญชนะใดที่อยู่อักษรกลางเหมือนกับจอจาน ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งคือพยัญชนะอะไรคะ ตัวปอปานั่นเองนะคะ ตอบข้อคอควาย ข้อที่ 4 ค่ะ คำในข้อใดประสมด้วยสระเสียงสั้น สระเสียงสั้น มาดูกันสิคะกอไก่มออามา เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระเสียงยาวนะคะขอไข่นะคะ ขออำขำ สระอำ สระอำเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว สระอำนะคะ สระอำจะออกเสียงเหมือนสระอะ แล้วก็มีมอม้าสะกด ออะมออำนะคะ ออกเสียงเหมือนกับสระอำเลย เพราะฉะนั้นขออำขำก็ออกเสียงเหมือนกับขออะมอขำ เพราะฉะนั้นขอไข่ใช่ไหมเอ่ย ไหนลองมาดูคอควายก่อนนะคะ คอควาย ดออู ดู เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ ประสมด้วยสระเสียงยาว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ขออำขำก็ออกเสียงเหมือนกับขออะมอขำนะคะ เป็นเสียงเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอบขอไข่ ข้อที่ 5 นะคะ คำในภาพใช้พยัญชนะต้นตัวใดนักเรียนมาดูคำในภาพคือรูปโต๊ะ เขาถามว่าพยัญชนะต้นตัวใด คำว่าโต๊ะ ตอโอโตไม้ตรี โต๊ะนะคะ ดังนั้นพยัญชนะต้นคือตัวตอเต่า ตอบข้อคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ คำในภาพมีรูปวรรณยุกต์ใด รูปนี้นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าเป็นรูปอะไรคะ คือรูปลูกเต๋านั่นเอง คำว่าลูกมีวรรณยุกต์ไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ ส่วนคำว่าเต๋า ตอเอาเตาไม้ จัตวาเต๋านะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ คอควายนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่7นะคะ คำในข้อใดมีรูปวรรณยุกต์ตรี รูปวรรณยุกต์ตรีนะคะกอไก่เป็ด ขอไข่กุ๊ก คอควาย น้ำ กอไก่ใช่ไหมคะ กอไก่ไม่ใช่ ขอไข่ใช่ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ ขอไข่ ต่อไปข้อ8นะคะ ในภาพมีไอศกรีมกี่โคน นักเรียนมองเห็นไหมคะ มี 1 2 3 4 มีอยู่4โครนนะคะ เพราะฉะนั้นเลข4ไทยตอบข้ออะไรเอ่ย ตอบข้อคอควายนะคะ ต่อไป2ข้อสุดท้าย ให้นักเรียนใช้คำถามนะคะ ตอบข้อ 9 แล้วก็ข้อ 10 โจทย์ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ประโยคพูดขอร้อง หรือขอความช่วยเหลือนะคะ ข้อ 9 มาดูกอไก่ กรุณากดกิ่ง ขอไข่ห้ามคุยในห้องเรียน คอควาย โปรดอยู่ในความสงบนะคะกอไก่นักเรียนจะเห็นคำว่า กรุณา ขอไข่ คำว่าห้าม คอควายคำว่าโปรด โจทย์ถามว่าข้อใด ไม่ใช่ประโยคพูดขอร้องนะคะกอไก่กรุณาใช่ไหมคะ ใช่ เพราะฉะนั้นเราไม่ตอบกอไก่ เพราะเขาถามว่าไม่ใช่ ขอไข่ห้ามคุยในห้องเรียนใช่การขอร้องไหมคะ ไม่ใช่ แต่เป็นคำสั่งว่านักเรียนต้องห้ามคุยในห้องเรียนนะคะ คอควายโปรดอยู่ในความสงบ ใช่ประโยคขอร้องไหมคะ ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อ ขอไข่นะคะ ไม่ใช่ประโยคขอร้อง ข้อที่10ค่ะ ข้อสุดท้าย กอไก่ อย่าวิ่งบนอาคารเรียน นี่เราเห็นคำว่าอย่า ขอไข่ กรุณาทิ้งขยะลงในถัง คำว่ากรุณา คอควาย ช่วยหยิบหนังสือให้หน่อยค่ะ คำว่าช่วย นักเรียนคิดว่าข้ออะไรเอ่ยที่ไม่ใช่ประโยคพูดขอร้อง คือข้อ กอไก่นั่นเองนะคะคำว่าอย่าวิ่งบนอาคารเรียนเป็นคำสั่ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ประโยคขอร้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็พานักเรียนได้ทบทวนบทที่ 1 แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ